นั่นให้เขากุ้งย่างเขากุ้งน้ำเขา
อ๋อนั่นกุ้งเลี้ยงบ่ยาย
แบบแบบเขาเอามาแต่อันไหนให้นั่นนะมันส่วนมากมัน อันนี้มันซ่อนน้ำอ่างนี่เนาะรถนะทางให้กี่หินให้ปงเบี้ยนี่นะเขาพากัน
ไหนยายยายมาใกล้ๆหน่อย
มันบ่มี
อยากดูไง
มันได้เอาขี้หญ้าออก ต้องเบิ่งอันนี้อีกคน
อ๋อเพราะ
นี่นะมันทางขี้หญ้าออกบ่แล้ว
โอ้นั่นไงนั่นไงตัวมันอยู่นั่นไงเห็นแล้วหมกหมกอยู่นะ
จ้ะมันพี่แนวเอายากนะยายนะอุ๊ยทานให้สนีนี่เนาะ
ยายถ้าตา
ขวอี
ถ้าตาไม่ดีนี่เอาทิ้งหมดเลยเหรอ
อืมขวอีได้นั่นแอวนั่นเจ็บอยู่นะอีสายแล้ว ได้กินนะยากให้ยำอันเขาไข่ก็ไข่แหงก็ฉันไข่จานละร้อยก็โอ้ย
ใช่ไหม
เขาอันปล่อย
เยอะไหมจานหนึ่งอะ
จานหนึ่งนะก็
อ่าใช่ไหม
แต่ยายบ่ได้มาซ่อนเขาดอกยายจะซ่อนไปกินก็อีบ่ได้กิน นี่มาซ่อนให้หลานหลานพากันมาเที่ยวยา พี่หาอย่างค่ะ ซ่อนกุ้งจ้ะ เอากุ้งก็อยู่น้ำหัน
ยังไงงงเหมือนกันเลย
นำอยู่นำอันขี้อันนี้นะจ๊ะ
เลย
ซ่อนกุ้งค่ะอันนี้ดูก็อันนี้โก้ค่ะมาซ่อน
งง มันเป็นหนองเนาะ
โอ้พี่มันหายากก็พี่ หายากพวกเขาไข่ได้ไข่นะอู้เจ๋งยายนะปล่อยอีกกิน
มาเลย ยายเราดูที่มาหมดเลยยายขายดีไหมยาย
ยายนะ ยายซ่อนเอาอย่างนี้ซ่อนกุ้งจ้ะแต่ว่ามีเนี้ยเนี่ยบอกค่อยมี มีก็บ่มีหลาย มีอยู่แต่บ่หลาย อะไรเหรอป้าหนิง กุ้งกุ้งปล่อยกุ้งปล่อยสดๆอยู่นี่นี่แนว
เอาเหรอ
ดีอ่ะ
จริงเหรอ
อะไรนะ
จ่ายก็บ่อันนั้นดอก
ยูทูบฝั่งนั้นฮะ
ค่อยค่อยกินจักยามคันเอาไปแล้วก็
มันถึง
ให้เข้ามาซื้อแล้วก็ขวางซื้อแล้วก็ให้เขา
มันถึงจะอร่อยเหรอ
จ้าก็มันก็ดีกว่าแล้วซื้อ
อ่า
ก็บ่รู้ว่าอี อยู่เขตรถรัก แต่ให้เพิ่น
โอ้ลงถึงพื้นเลยบ่ใหญ่
ฮะ
ลงถึงพื้นเลยเหรอ
หรือไว้เอาไว้ฝากไว้บ้านพี่เป่ง
โอ้นั่นไง
จ้ะก็หลงเลิก
โอ้เต้นเยอะเลยเนาะ